ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้นะผมมีเจ้า Vios Gen 2 รถขวัญใจตลาดเลยนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมอีกหนึ่งคันบอกเลยว่าคันนี้นะครับสวยมากๆนะครับยังไงลูกค้าไปลองชมรายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ รอบคันนั้นก่อนนะครับสภาพรถสวยๆเลยนะครับ ปี 2009 นะครับรถบ้านนะครับไม่เคยแก๊ส สภาพกริบเลยนะครับ สีสันตี 95% ถึง 100 ได้เลยนะครับเพราะว่าเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ ล้อแม็กยางสวยนะครับ รอบคันนะครับหล่อๆเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับปี 2009 ไมล์วิ่ง 200,000 กว่า เอกสารบุคคลพร้อมโอนภาษี 68 ไม่เคยแกะ เครื่องเกียร์ดีสีสวยภายในใหม่กิฟนะครับ ให้ลองชมมันก่อน บอกเลยล้อเนี่ยใส่เป็นล้อตัวใหม่ให้นะครับของ Vios ตัวใหม่ให้เลยนะครับ สวยมากๆ ไม่ผิดหวังนะครับ นี่นะครับด้านขวานะครับรอบคันเลยนะครับ สวยมากๆนะครับสีขาวสวยๆอย่างนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับย้ำนะว่าเกียร์ธรรมดาค่อนข้างที่จะหายากกว่าเกียร์ออโต้นะครับ นานๆจะเข้ามาทีสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ มีเข้ามาไม่บ่อยแน่นอน ไม่สวยจริงเราไม่เอาเข้ามานะครับ ถ้าใครชอบเกียร์ธรรมดาอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ ยังไงจบแน่นอนครับสภาพสวยราคา สุดคุ้มนะครับ มาชมมาดูกันได้เลยนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับถ้าใหม่กว่านี้ก็ต้องเป็นป้ายแดงนะครับ รถปีนี้กับสภาพนี้ผมบอกเลยนะครับว่าหายาก สวยจริงๆครับ ให้ดูภายในนะครับ ถือว่าสภาพภายในนี่สวยมากนะครับเลี่ยมๆเลยนะครับผมตัวนี้นะแผงข้างประตูเดิมๆสวยๆนะครับเบาะนะครับ เบาะเดิมๆนะครับเงาเงาดำๆเลยนะครับตัวภายในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีเหมือนซีดๆนะครับตัวจริงไม่ซีดนะครับเป็นแสงสะท้อนของกล้องเฉยๆนะครับเบาะเดิมสวยงามมากไม่มีขาดนะตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับไม่มีขาดนะคอนโซลสวยมากๆครับตัวนี้นะนี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ ภายในนะ ตัวนี้ครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ ผมเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ผิดหวังนะครับ หาอยู่นะครับ ขับดีนะครับ สวยงามจริง ๆ ครับ ตัวนี้นะ ไปชมนะครับ ด้านหน้านี่ครับ ใหม่มากๆนะครับ ถือว่าใหม่เลยนะครับค่อนข้างจะใหม่เลยรถปีนี้นะครับสภาพนี้ผมบอกเลยนะว่า สวยจริง ๆ ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หายากนะ ผมบอกเลยนะ ช่วงนี้นะได้อาจจะได้เข้ามาบ่อยมากนะครับ เพราะว่า ลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนเป็นออโต้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ผู้หญิงใช้นะครับ ตัวนี้โอเคครับ นี่นะครับ ด้านคนขับนะ ฝั่งขวานะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เบาะนะครับค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ใหม่เลยนะครับ ผม พวงมาลัยนะครับ สวยคอนโซลสวยทุกอย่างระบบใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับคันนี้นะ สวยจริง ๆ ครับ โอเคครับ นี่นะครับให้ชมนะภายในห้องเครื่องนะครับ สภาพสวยๆด้านหน้าหล่อๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับสะอาดสะอาดนะครับ ไม่มีเคยติดแก๊สนะครับ ย้ำนะไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ฝานะครับมอกเดิม ป้ายเดิมทุกอย่างโตโยต้าเดิมอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับ ยางนะครับ ยังเป็นรอยนะครับ จิกดูนะครับ นุ่มอยู่นะครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับอาร์คเอิร์กเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะ ตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้นะ รถเครื่องดีนะครับ ไม่มีสวิงไม่มีกระตุกนะไม่มีกระชากนะครับ เกียร์เข้า smooth หมดทุกเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาที่ค่อนข้างจะขับง่ายนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่นะครับ ให้ดูด้านท้ายนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตหลังสวยเลยนะครับ ผมกันชนสวยนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ผมเนี่ยครับ ฝากระโปรงเดิมโตโยต้าอยู่ครบนะครับ บางๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ ตัวนี้นะย้ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำพรมทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ขึ้นมานะครับ ภายในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยนะ ตัวนี้นะ ผมมาเช็คให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่ครับพวงมาลัยสวยเลยนะครับคอนโซลสวยวิทยุนะครับ ครบหมดทุกอย่างช่องแอร์สวยนะครับ ไมล์วิ่งแค่240,000นะครับ ตัวนี้นะรถคันนี้นะ ทุกอย่างสวยงามมากนะครับ ไม่ว่าอะไรไฟระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ กระจกนะครับเนี่ยครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงครบหมดนะครับเนี่ยครับ บานขวาเป็นออโต้นะครับ ตัวนี้นะกดปล่อยออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ เรื่องเกียร์ธรรมดาหายห่วงนะครับ เข้าได้ทุกเกียร์เลยนะครับ ถอยเดินหน้าถอยหลังไม่มีล้อแน่นอนครับ ดูแลง่าย โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับดูนะครับว่า
ก็เนี่ยนะครับผมออกพามาลองขับถนนใหญ่นะ บอกเลยคันนี้นะครับขับขี่ดีมากนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับอัตราเร่งดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีดังไม่กุกกักนะครับ เกาะถนนเยี่ยมเลยนะครับคันนี้นะ ไม่มีส่ายไม่มีร่อนนะครับ การตอบสนองของคันเร่งนี่ถือว่าดีมากๆนะครับ ใครที่หาอยู่ผมแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ว่าเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้ดูได้ลองไปใช้กันนะ ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมการันตีเลยว่าคันนี้ขับขี่ดีมากๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับโอเคครับก็เนี่ยนะครับผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Vios Gen 2 ปี 2009 เกียร์ MT หรือเกียร์ธรรมดานะครับ รถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ รถคันนี้วิ่งแค่ 200,000 กิโลเองนะครับ สีสันนะครับ รอบคันผมตีให้ 95%ถึงไม่เต็มร้อยแล้วกันครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ภายในนี่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆกริบเลยนะครับ เบาะเดิมจากป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้นะภาษี 68 นะครับ ตัวนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ผมเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อแม็กเป็นของตัวใหม่ให้เรียบร้อย สภาพสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะมีชุดแต่งครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เอกสารเป็นบุคคลนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สนใจนะครับ มาดูรถได้ที่สมุทรปราการนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ผมเปิดราคาพิเศษให้รอบนี้เลยแค่ 119,000 บาทเท่านั้น 119,000 บาทราคานี้นะครับ ผมนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมแถมบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้า รับรองว่าคันนี้นะลูกค้าที่หาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ 119,000 บาท ราคานี้กับสภาพนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มเกินราคา ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.